พี่น้องครับ คนชงเรื่องกาสิโนมันโอหัง ชาติจะพังยังมีหน้ากล้าเสนอ หาประโยชน์โพดผล พวกปนเปรอ หากเผลอเรอเซ่อกว่ามันชาติบรรลัย เอาเรื่องบอลซ่อนไว้ให้หลงกล มันช่อฉนคนไทยให้หลงไหล แต่สุดท้ายฉิบหายพังสังคมไทย ปล่อยได้ไง ร่วมใจต้านมารแผ่นดินครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มีหัวจิตหัวใจรักชาติบ้านเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอในวันนี้ ก็เชื่อว่าทุกคนคงจะคิดแบบผมว่าการพนันนั้นขึ้นชื่อว่าการพนันมันก็คงไม่มีสิ่งที่ดี ต่อวิถีชีวิตของพี่น้องคนไทย มีแต่ที่จะทำให้ครอบครัวล่มสลาย ชาติบ้านเมืองได้รับความเสียหาย พี่น้องครับมีพี่น้องเราที่อยู่ในต่างจังหวัดที่ห่างไกล เขาไม่ทราบหรอกครับว่ากาสิโนมันคืออะไร ลงพื้นที่ลองถามว่ากาสิโนคืออะไรบอกไม่รู้จัก พี่น้องภาคเหนือก็บอกฮู้นะอีสานก็บอกฮู้จัก มันคืออย่างครับ ก็ขออนุญาตที่มาอธิบายพอสังเขปนิดหนึ่งคำว่ากาสิโนเนี่ยเนี่ยมันคือภาษาฝรั่งรากเหง้าเดิมเนี่ยมันคือภาษาอิตาลีครับ คนประเทศอิตาลีเขาคุยกัน เสร็จแล้วประเทศไทยโดยพจนานุกรมไทย ท่านราชบัณฑิตราชบัณฑิตของไทยก็ได้มากำหนดบัญญัติศัพท์ว่าความหมายของกาสิโนคือบ่อนการพนันขนาดใหญ่ครับ <laughs> ชัดนะครับ บ่อนการพนันขนาดใหญ่ที่ประดับประดาตกแต่งหรูหราครับ ก็เข้าใจได้ ผมเองผมได้มีโอกาสไปทดลองเล่นมาหลายครั้ง <laughs> ที่ลาสเวกัส ในสมัยตอนที่เรียนอยู่ที่นู่น พอช่วงวันหยุดภาคเรียนก็จะขับรถไป หรือแม้แต่ว่าในช่วงหลังๆได้มีโอกาสไป ก็จะแวะเข้าไปดูก็เข้าไปเล่นกัน แต่สุดท้ายหมดตูดครับ <laughs> เหรียญทุกอย่างที่เอาไปเนี่ย แม้กระทั่ง เหรียญเล็กที่สุดเศษสตังค์มันก็ไม่ให้เหลือครับ เอาไว้หมด ก็เพื่อความสนุกแต่เราก็เข้าใจได้ว่า ในวิถีชีวิตของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน ที่ลาสเวกัสเนี่ยแผ่นดินพื้นที่ของเขาเนี่ย มันเป็นพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้งครับ ช่วงกลางวันนี่อย่าได้ถามถึงเลยครับ มันเงียบเหงายิ่งกว่าป่าช้า เขาก็ถามว่าเออมันจะพัฒนาพื้นที่อย่างไร ก็สร้างเป็นนี่แหละครับ บ่อนคาสิโนใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีมหกรรมต่างๆเยอะแยะไปหมด ในระหว่างทางที่ท่านเดินไปเนี่ย ท่านก็จะมี บริการขายเซ็กส์ก็มีครับ นะครับ แล้วก็มีนามบัตรให้มีรูปภาพเสร็จสรรพเรียบร้อย จัดกิจกรรมก็ไปจัดกันที่นี่ คนที่ลอสแอนเจลิสใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงขับรถมา ก็มาพักที่นี่มาเล่นที่นี่ วันอาทิตย์หรือตอนเช้าของวันจันทร์ก็กลับไป อันนี้ก็คือสังคมของอเมริกา คราวนี้ของเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็มีการมาเปิดอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ที่ เมียนมาก็ดีเป็นที่กัมพูชาหรือแม้แต่ลาวก็ดีเนี่ย ก็จะมีการมาเปิดกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ยกเว้น ที่สิงคโปร์ ที่เขาบอกว่า เขาจะสร้างบ่อนคาสิโนเนี่ย เพื่อเป็นแหล่ง รองรับ การท่องเที่ยวการอะไรของเขาก็แล้วแต่ครับ แต่ด้วยเหตุที่สังคมของประเทศสิงคโปร์เนี่ย เขาเป็นประเทศที่โปร่งใสครับ ติดอันดับห้าของโลก ต่างจากไทยนะครับ อันดับที่หนึ่งร้อยแปด <laughs> ต่างกันอย่างลิบลับ เขาควบคุมได้ครับเขาดูแลได้ แต่ผมก็เห็นว่า รัฐบาลคนที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ยกตัวอย่างจังเลยเรื่องสิงคโปร์ ทำไมเองไม่ยกตัวอย่างที่เมียนมาบ้าง กัมพูชาบ้างลาวบ้าง จะได้ให้มีการเปรียบเทียบนะครับ เอาละ เราพูดถึงคาสิโนเรารู้แล้วคือบ่อนการพนันถูกไหมครับ และมันก็ซ่อนตัวอยู่ในที่เรียกว่า Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย แต่ไส้ในของมันจริงๆเนื้อชิ้นหนาปลาชิ้นใหญ่คือบ่อนคาสิโนครับ ซึ่งถึงแม้คุณจะพูดว่ามันมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง อยู่ในพื้นที่ของ Entertainment Complex แต่รู้ไหมว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเนี่ย คือแหล่งทำมาหากินมหาศาล และมันจะบานปลายขยายวงออกไปเป็น ยี่สิบ สามสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันเข้าไปสู่ระบบวงจรที่เรียกว่าเป็นการพนันออนไลน์ครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีใครอยากไปเล่นด้วยตนเอง ที่เขาเรียกว่าเป็น on-site มันเสียเวลา เปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์มาเล่นเป็นแบบออนไลน์ได้เลยครับ สนุกสนาน เอาละ รู้แล้วว่ากาสิโนคือบ่อนการพนันนะครับ เรามาดูประวัติศาสตร์ของประเทศไทยกัน ว่ามันเริ่มมาจากอย่างไร เวทีที่แล้วผมพูดถึงเรื่องของประชาธิปไตยในลักษณะไทย แล้วก็มีการพูดถึงในสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ผมก็จะอ้างอิงถึงในสมัยของพระองค์ท่าน เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสยุโรป จากพระราชหัตถเลขาคือจดหมายที่ท่านทำถึงกรมสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ท่านก็บอกว่าได้ฟังคนพูดมาว่าไอ้บ่อนคาสิโนนี่มันไม่ค่อยสนุก เล่นแล้วมันคงไม่ได้ความสนุกสักเท่าไหร่ ท่านก็เลยไปลองดูครับ ก็ผลปรากฏมันไม่เหมือนกับที่คนก็พูดครับ เล่นแล้วมันสนุก แต่เมื่อไรที่มันเข้ามาถึงสังคมไทยประเทศไทย ชิบหายกันทั้งสังคม ท่านเลยไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริมให้มีการเปิดบ่อนคาสิโนครับ เข้ามาถึงในยุคของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครับ ในยุคนั้นพระองค์ท่านได้มีพระราชดำริที่อยากจะให้ประชาชนคนไทยได้เลิกอบายมุข ท่านก็ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการตั้งคลังออมสิน ที่เราจะเห็นว่าธนาคารออมสินเนี่ยต้นทางมาจากสมัยรัชกาลที่หก คือท่านส่งเสริมให้คนไทยได้มีการออม ส่งเสริมการออม ให้หลังจากนั้นมาอีกสามปี เรื่องการพนันหวยก็ดี บ่อนเบี้ยก็ดี ก็ถูกยกเลิกไปหมด ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่าน มันมีช่วงข้าวยากหมากแพงพี่น้องครับ ประชาชนเกิดวิกฤต ลากยาวมากระทั่งเกือบร่วมสิบปีในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อเนื่องเข้ามาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามครับ ในสมัยนั้นก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติการพนันสองสี่เจ็ดสาม แต่วัตถุประสงค์ของการตั้งกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาเพื่อควบคุมกำกับดูแล เรื่องการเล่นการพนันครับ จำกัดการเล่นการพนัน เพื่อให้การพนันมันลดลง นี่คือเป้าหมายของการออกพระราชบัญญัติในยุคสมัยนั้น สุดท้ายกฎหมายฉบับนี้ก็ จบสิ้นไป เข้ามาสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในปีพศสองสี่ แปดแปด เอ่อเอ่อพศสองสี่ก็ยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยพระองค์ท่าน คณะที่ยึดการปกครองก็ได้มีการ เอาเรื่องบ่อนกาสิโนเนี่ย ให้มันถูกกฎหมาย ให้มันมีเสรีมากขึ้น นะครับ สุดท้าย ก็นำไปสู่ เรื่อง ของการให้มี เปิดบ่อนเสรี โดยไม่ได้มีการออกกฎหมายเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติ เอ่อ ขอดูหน่อยนิดนึงนะผมจดมา <coughs> ในปีสองสี่เจ็ดแปด นะครับ ก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติการพนัน โดยได้มีการออกพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยเงื่อนไขของการพนันขึ้นมา หลังจากนั้นอีกสามปีครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้มีการให้เปิดบ่อน ขึ้นมาอีกห้าแห่ง แห่งแรกไปเปิดที่หัวหินครับ แห่งที่สองไปเปิดที่ลพบุรี แห่งที่สามไปเปิดที่พิษณุโลก แห่งที่สี่ไปอีสานหนองคาย และแห่งที่ห้าไปอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ห้าแห่งที่เปิดขึ้นมาก็ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำครับ ก็ขยายขึ้นไปอีก เปิดไปทั่วประเทศอีกสิบเอ็ดแห่ง ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม พอเปิดไปสิบเอ็ดแห่งหลังจากนั้นก็ปิดสนิทครับ เดินต่อไม่ได้ พอเข้ามาในยุคของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อนายควงอภัยวงศ์ ในปีสองสี่แปดแปด ช่วงนั้นภาวะสงครามมากครับ เกิดภาวะสงครามพิษจากสงคราม ประเทศไทยเกิดสภาวะเรียกว่าเงินเฟ้อครับ ท่านก็คิดว่าเอ๊ะจะจัดการกับเงินเฟ้อที่รุนแรงอย่างไร ก็เลยไปปัดฝุ่น กฎหมาย การพนันเรียกว่าพระราชบัญญัติการพนันสองสี่เจ็ดแปด เอาเข้ามาใช้ใหม่ นะครับ ในสมัยคุณควงอภัยวงศ์นะครับ และไปเปิดสำนักงาน กาสิโนอย่างเป็นทางการในวันแรกเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองสี่แปดแปด เปิดมาได้แปดสิบสองวันครับ ทำรายได้ทั่วประเทศ ถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้าน ก็ก็เรียกว่าเยอะในสมัยนั้น เฉพาะในกรุงเทพเนี่ย มีรายได้อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าสี่ ล้าน คิดเป็น ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำเดือน ของประเทศไทย สุดท้าย เปิดมา แปดสิบสอง วัน ปิดอีกครับ เพราะ คนติดการพนันงอมแงมครับ คนฆ่าตัวตายเยอะ สูญเสียเยอะ สุดท้าย กาสิโนของเมืองไทยก็ปิดตัวลง ในยุคของคุณควงอภัยวงศ์ นี่คือประวัติศาสตร์ กลับมาถึงรัฐบาลปัจจุบันครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลย คือการทุจริตคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้าครับ และไม่เคยมีการบังคับใช้กฎหมายได้สำฤทธิ์ผลเลย นี่คือความจริงครับ พี่น้องประชาชน คนบนดอยคนห่างไกลถูกเอารัดเอาเปรียบรีดไถ กันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน กฎหมายไม่เคยเข้าถึงครับ เมื่อวานยังได้รับโทรศัพท์ร้องเรียนมา ถูกไถ เยอะแยะไปหมดครับ ที่มันเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันครับ เรื่องของ ทุกวันเนี่ยครับ call center พนันออนไลน์ เล่าความจริงเมื่อเดือนที่แล้วให้ฟัง เพื่อนผมคนหนึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่เกษียณขึ้นมาแล้วครับรุ่นพี่ ตำแหน่งเป็นถึงรองปลัดกระทรวงนะครับ ลูกล่อลูกชนกับ ไอ้แก๊ง call center เนี่ยตลอดครับ วันหนึ่งนั่งกินข้าวด้วยกัน อ่ะพี่มิตรโทรมาแล้ว call center ต่อล้อต่อเถียงลูกล่อลูกชนแล้วก็บอกมึงไม่ได้แอมกูหรอก ด้วยความภาคภูมิใจ กระโดนมิจฉาชีพด่าไปทีแก๊ง call center แล้วก็วางหู วันหลังโทรมาอีกครับ โทรมาครั้งนี้เนี่ยด้วยความเศร้าเล่าผมฟังว่า ถูกดึงเงินในบัญชีไปแล้วหนึ่งแสนบาท นี่คือข้าราชการนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ผมก็บอกเอ้า ก็เห็นลูกล่อลูกชนกันมันนักไม่ใช่หรือ ทำไมตอนนี้ไปเสียรู้มัน ก็เสียรู้จนได้ครับ เพราะมันมีช่วงมีจังหวะที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือเรื่องที่ สังคมไทยไม่เคยปราบได้เลย แล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ แก๊ง call center กับเรื่องของพนันออนไลน์ มีผลประโยชน์ในระบบของธุรกิจออนไลน์ กันอย่างต่อเนื่องแบ่งปันผลประโยชน์กัน นอกนั้นยังไม่พอครับ ภาระหนี้สิน ไม่ต้องพูดถึงเราเข้าใจกันอยู่แล้ว และส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องการพนันนี่แหละครับ ทำให้เกิดภาระหนี้สิน สังคมไทยมีความเสี่ยงในทุกเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชัน ตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่เล็กๆยันไปถึงเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยไปถึงนักการเมือง ไม่เคยมีการปราบได้เลยครับ แล้วการที่คุณจะไปทำเรื่องของบ่อนคาสิโน คำถามก็คือจะมีปัญญาไหนที่จะไปปราบ ที่จะไปทำ มันไม่มีครับมีไหมครับ <laughs> ดังนั้นผมจึงกล้าที่จะพูดว่าการชงเรื่องโครงการ Entertainment Complex หรือ สถานบริการ ครบวงจร อะไรก็ว่าไปเนี่ย นะครับ มันมีเรื่องของบ่อนคาสิโนเข้าไปสอดไส้ และเป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อสังคมไทย และไม่ใช่ทำเพื่อสังคมไทยพี่น้องประชาชนคนไทยครับ แต่มันทำเพื่อกลุ่มผลประโยชน์ของพวกพ้อง อย่างชัดเจนพี่น้องครับ สุดท้าย ที่ผมอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผมอยากจะพูด แต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อตอนนี้ให้ไปคิดกันเอง คือรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งและเป็นรองนายกรัฐมนตรี <laughs> ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บอกว่า ขออย่าให้คนค้าน ขออย่าให้คนต้าน ค้านโครงการนี้ อ้าวช่วยส่งเสียงหน่อยครับพี่น้อง ขออย่าให้พี่น้องที่ต่อต้าน คัดค้านโครงการนี้ คำถามที่ผมอยากจะฝากไป คือพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ต่อต้านและไม่เห็นด้วยโครงการนี้ จะคัดค้านให้รัฐบาลเลิกทำได้ไหม นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องตอบ เพราะสิ่งที่พูดแบบนี้นั้น เป็นการเอาดีใส่ตัวครับ ไม่เห็นหัวประชาชน หนักๆไปหน่อยคือเอาความดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น เอาสีทาง สีข้างเข้าถูไปเรื่อยๆครับ นอกนั้นยังไม่พอนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่า ใครที่เห็นว่า โครงการ Entertainment Complex เนี่ย ควรที่จะมีการทำประชามตินั้นเนี่ย ไม่ต้องทำ เพราะรัฐบาลได้มีการนำเสนอนโยบายต่อสภาไปแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องทำประชามติพี่น้องครับ มันฟังได้ไหมครับ ก็ไอสิ่งที่คุณแถลงอยู่ในสภาเนี่ย มันไม่มีการพนันออนไลน์ใช่ไม่ใช่ มันไม่มีเรื่องของ Entertainment Complex ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ใช่ไม่ใช่ และมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนครับ ถ้าแน่จริงคุณก็ทำประชามติออกมา เสียเงินอีกหน่อยก็จะเป็นไรไป แต่เพื่อความโปร่งใสของประชาชน อีกประการหนึ่งครับ ที่ผมมีความรู้สึกว่า เบี่ยงเบนข้อมูลความจริง ก็คือให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องของ เรียกว่าเป็นบ่อนคาสิโนนี่ก็แล้วกัน ผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้ว ท่านพูดเหมือนกับว่ามันครม.อนุมัติให้ทำแต่ในความเป็นจริงเท่าที่ผมทราบเนี่ย คณะรัฐมนตรีมีมติให้คณะกรรมการกฤษฎีกาครับ ไปร่างกฎหมายไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาให้สอดคล้องกับนโยบาย เสร็จแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดอีกนะครับ ว่าจะมีการเอาเรื่องนี้กลับเข้าไปในคณะรัฐมนตรี นี่ก็บอกนะครับคณะรัฐมนตรีทำแล้วทำแล้วผ่านแล้ว ก็เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตอะ ถูกไหมครับ ผ่านแล้วทำแล้ว สุดท้ายคุณถูถูไปครับ เอาสีข้างเข้าถูไปเรื่อยๆผ่านแล้วทำแล้วโดยไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงครับ พูดเอามัน โอ้อวดว่าทำได้ สุดท้ายเป็นไงครับไหนบอกว่ามี ซูเปอร์แอปไงครับ ตอนนี้ซูเปอร์แอปอยู่ไหนครับ อยู่ในแอปทางรัฐเหรอ คือมันมีปัญหาตลอดครับ เพราะฉะนั้นผม จึงขอที่จะประณาม แนวคิดในเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ ขืนปล่อยไปเนี่ยสังคมไทยชิบหายแน่ นะครับ สำนักงานกฤษฎีกาเอง ก็บอกว่า ถ้าท่านอยากจะทำเรื่องของ Entertainment Complex ท่านก็ทำไป ตัวบทกฎหมายก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าท่านอยากจะไปทำเรื่องของคาสิโนการพนัน มันก็ต้องอีกแบบหนึ่ง จะไปเอาทั้งสองอย่างมารวมกัน ไว้ภายใต้กฎหมายเดียวกัน มันจะทำยังไงครับความชัดเจนนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องซุปเปอร์บอร์ดเรื่องกรรมการต่างๆตั้งขึ้นมาเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะครับ และสุดท้าย พูดในฐานะนักเศรษฐศาสตร์หน่อย เศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองหรือเปอร์เซ็นต์เวลาพูดถึงเรื่องของ จี ดี พี เนี่ย การเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย ไม่สามารถที่จะนับรวมเรื่องการพนันนะครับ เพราะระบบการพนันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจ จี ดี พี เติบโตได้ครับ เพราะอะไรครับ มันมีคนได้หนึ่งคนแล้วก็มีคนเสียหนึ่งคน เมื่อนับรวมเศรษฐกิจมันไม่ใช่เศรษฐกิจโดยรวมที่ทำให้สังคมไทยเติบโต ให้ท่านคิดใหม่ครับ ทำใหม่ ไอ้ที่บอกว่าจะทำใหญ่นะผมว่าถ้าทำใหญ่แบบนี้ตายครับ และต้องช่วยกันประณาม สุดท้ายพี่น้องครับ อ้างอิงถึงผล การสำรวจ ของหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ สุ่มตัวอย่างประชากรทั้งหมด หกพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน คร่าวๆนะครับ สำรวจความเห็นว่า ท่านเห็นด้วยไหม ที่จะให้ประเทศไทย มี Entertainment Complex มีบ่อนการพนัน เสียงส่วนใหญ่ออกมาหลายท่านก็คงจะทราบอยู่ไม่เห็นด้วย มันก็เป็นสิ่งในการที่จะตอกย้ำ ในเรื่องนี้ สุดท้ายพี่น้องครับ ผมอยากจะฝากไปถึงพี่น้อง ผู้มีหัวใจรักชาติรักแผ่นดินทุกคน พี่น้องที่อยู่ในชนบท พี่พี่น้องที่อยู่บนดอย ถ้ามีโอกาสได้รับฟังติดตามเรื่องราวพวกนี้ วิถีชีวิตของท่านจะไม่ดีขึ้นเลยถ้าท่านได้รัฐบาลเฮงซวยครับ และเป็นรัฐบาลที่ไม่สามารถ ที่จะนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ทั้งที่สังคมไทย เป็นสังคมที่มีอารยะและเป็นแหล่งที่ต่างชาติ เขาอยากจะมาท่องเที่ยว ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้ว ผมก็พาครอบครัว ที่อเมริกาในสิ่งในช่วงที่ผมเคยไปอยู่ไปเรียนเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ตามข่าวครับ ก็ถามว่า ไอ้สิ่งที่มาเมืองไทยสิ่งที่เขาชอบเนี่ยคืออะไร เขาบอกเขาชอบความเป็นไทยครับ คนไทยอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวไทย อะไรซึ่งมันแปลกๆแบบคนไทย ก็อยากจะมาท่องเที่ยวแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้น ขอให้รัฐบาลเนี่ย ได้คิด ได้ทำในเรื่องซึ่งมันถูกจริตกับสังคมไทย และผมยังยืนยันว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในลักษณะไทย ยังมีความจำเป็นกับสังคมไทย และ ออกแบบดีๆครับ ปกครอง ดูแลกัน อย่างสังคมไทย จะนำพาให้เศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้น ขอฝากทุกท่านนะครับ มาร่วมใจกัน ต่อต้าน มารแผ่นดินครับขอบคุณครับ